ทุกคน นี่ ตำซั่วอันผักดอง ข้าวปุ้น บ่จำเป็นต้องมีบักหุ่งค่ะ ขอแค่มีกรอบๆ อยากนัวปลาแดก ฉันปิดฝาปลาแดก โป่งโด่งใส่หูฉันแม่ นัว อู้ ผัก ส้มผักฉันล่ะ กินมือดีกว่า ฉันว่ามันแซ่บ มันนัว ก่อนจะไปรีดผ้าพี่น้อง ฉันบ่มีอันไมค์คือเพิ่นดอก เรียว กำลังแซ่บ ผักดองฉัน เลิศ